สวัสดีนะครับผม โอ้วันนี้อยู่กับพี่เสือแล้วนะครับ ดูความแรงของพี่เสือกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอ้สูงไกลจัด หมุน ไอ ผมนึกว่าแต่รถ ตีดินนี่ ทุกทีที่ผมเห็นเขาขับมันไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ป๋าทำอะไรเนี่ยป๋าทดสอบรถด้วยหรือเปล่านะเพราะว่า รถเพิ่งจะมาโรงงานวันแรกนะครับ โอ้ ดีนะเป็นรถตีดินนะถ้าเกิดเป็นรถเกี่ยวเนี่ยพวกด่าบานเลย <laughs> อย่าเพิ่งด่าเพราะว่า ฮะ <laughs> โอ้ ดูนะครับ โอ้ถ้าเกิดว่ารถเกี่ยววิ่งขนาดนี้นี่ น่าจะเสร็จไวนะ เผลอๆไม่ต้องเสร็จนะ <laughs> เจ้าของนาไล่ขึ้นก่อน <laughs> อยากวิ่งไวก็ ไม่ว่ากันนะ <laughs> สำหรับคนขับรถ วิ่งไวได้ก็ต้องทำงานให้ละเอียดได้นะครับ โอ้ควันไหลหรือเปล่า ไม่มีควันเลยอ่ะ ต้องจูนปั๊มอีกหรือเปล่าป๋า นี่นะผม ไม่หักเข้ามุมแต่ละทีนี่เสียวเลยนะ <laughs> คนขึ้นไปด้วยนี่ตะเกาะไม่ได้มีหวังหล่นแน่นอนนะครับ มาแล้ว โอ้ โหหล่มเหมือนกันนะตรงนั้นเนี่ย เป็นหลุมๆนะครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไหวเนี่ยมันดูไกลเหมือนจะไม่ไหวแต่ว่ามาใกล้ๆแล้วโคตรไวนะครับท่านผู้ชม ยังไวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเละ นานี่เละง่ายนะครับ เพราะว่าน้ำขังนี่นานนะครับ ถ้าเกิดว่า ดึงน้ำใส่วันนี้แล้วก็ปั่นวันพรุ่งนี้เลยเนี่ย โอ้ยากนะครับถ้าจะวิ่งแบบนี้คงจะไม่ไหวนะ แต่ว่ารถต้องแรงด้วยนะครับ โอ้มีเสียงโหลดมาด้วย แวบ ไม่ <laughs> อยากกับรถเกียร์โฟโอ้ยเกียร์โฟไวกว่านี้เยอะอยากกับ รถอะไรดีล่ะ <laughs> ประมาณว่ารถย่ำนากันแล้วกันนะครับ แหมไม่อยากจะนึกสภาพเลยถ้าเกิดว่านาแบบ บิ่งเล็กๆหน่อยเนี่ย คงจะขับไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ในยกล้อมาเลย <laughs> ฮ่า รถใหม่ก็จริงอยู่นะแต่ว่าคนขับนี่ เก๋าประสบการณ์เลยนะครับ น่าจะเล่นรถมาเยอะแล้วแหละ มาเลยโอ้เสียงโหลดมาแต่ไกลนะครับ โอ้ชอบน้ำบานนะ แม่แต่ว่าน้ำเยอะๆนี่ น่าจะมันกว่านี้นะ โอเค พอแล้วไป เรียบร้อยนะครับผมทดสอบผ่านสำหรับพ่อเสือคันนี้นะครับผม ถือว่าแรง เร็วแรงทะลุนรก <laughs> เปิดดูน้ำมันหน่อย <laughs> น้ำมันน่าจะหมดไปเยอะนะครับผม ไหนอ่ะ โอ้ ถือว่าหมดน้ำมันเยอะเหมือนกันนะนี่นะครับ ขีดน้ำมัน เติมมาเยอะอะเนี่ย เติมมาเต็มถังนะครับ เต็มถังนี่กี่ลิตรนะ
ประมาณ170
170อันนี้ก็เกือบ1 2 3เกือบ70 ลิตร
ไม่ถึงข้างบนแคบ
อ๋อข้างบนมันแค่ประมาณ
ประมาณสัก
30 40
ไม่น่าถึงประมาณ
เหรอ
20 กว่า
ประมาณ20 กว่า โอ้แต่ว่าเร่งหนักตีนไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมหมดประมาณ20 กว่าลิตร ประมาณปั่นไปแล้วประมาณ10 กว่าไร่แล้วนะครับ ใช้ได้ ก็ประมาณ ไร่ละ3 ลิตรเนาะเสียนะ3 ลิตรกว่าก็ไม่ได้เปลืองนะครับท่านผู้ชม ไอ้
เยอะไปแล้ว
โหนึกว่าแบบวิ่งโหดแบบนี้นึกว่าแต่จะกินน้ำมันโหดนะไร่ละ3 ลิตรกว่าเองอ่ะ เพราะว่าดินมันก็ดินเหนียวด้วยนะครับ สุดยอดพ่อเสือฮีโน่ P11 นะประหยัดมาก <laughs> อ่ะโอเคนะครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะสวัสดีครับ